สวัสดีครับผมนาย ชาญกิจ โชคบดาลสุข เลขที่1ชั้นปวช 1/1ครับแผนกยานยนต์ไฟฟ้าครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้า7ประเภทครับ ประเภทที่1รถไฟฟ้าแบตเตอรี่ BEV เป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน ไม่มีน้ำมันเลยต้องชาร์จแบตเตอรี่จากปลั๊กไฟ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ในการขับเคลื่อน เงียบประหยัดและไม่ปล่อยมลพิษ รถ 2รถไฮบริด เสียบปลั๊ก PHEV รถแบบนี้มีทั้งเครื่องยนต์น้ำมันและแบตเตอรี่ไฟฟ้าสามารถเสียบปลั๊ก ไฟชาร์จไฟได้ ใช้ไฟระยะสั้นๆและสลับมาใช้น้ำมัน เมื่อแบตหมด ประเภท 3รถไฮบริด HEV คล้ายกับ PHEV แต่ชาร์จไฟจากปลั๊กไม่ได้ ระบบจะชาร์จแบตเองตอนขับใช้น้ำมันเป็นหลัก แต่มีมอเตอร์ช่วยตอนออกตัวหรือเร่งแซงทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้น 4. รถพลังงานไฮโดรเจน FCEV เป็นรถที่ใช้ไฮโดรเจนผลิตไฟฟ้าภายในรถเองแล้วเอาไฟฟ้านั้นไปขับมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ต้องชาร์จไฟแค่เติมไฮโดรเจนใช้และไม่มีควันมีแต่น้ำออกมา 5. รถไฟฟ้าระยะขยาย EREV รถแบบนี้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเป็นหลักแต่มีเครื่องยนต์เล็กๆคอยผลิตไฟชาร์จแบตเมื่อใกล้หมดช่วยให้วิ่งได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย 6. รถไม ไฮบริด MHEV ยังเป็นรถใช้น้ำมันเหมือนเดิม แต่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในบางจังหวะเช่นตอนออกตัวหรือเบรกช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นเล็กน้อย 7. ประเภทสุดท้ายรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ SEEV รถแบบนี้มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาใช้แสงแดดชาร์จไฟ เข้าแบต ใช้วิ่งในระยะสั้นหรือช่วยเสริมพลังกับระบบหลักเป็นเทคโนโลยีที่เริ่มมีการพัฒนาในช่วงหลังๆซึ่งในตอนนี้ พบเห็นได้ยากครับขอบคุณครับ